ัยหนึ่งเยาโหคำก็มาแถมต้อยหนึงโหคำในครึ่ง,งนะจมองเลยครึ่งโจมองก็8แปดร้อยนีก็เต็มเต็มโจมงในพันหากล้วยบอกครึ่งจมองในแปดร้อย 800, นะแต่ก็เขาแผใไ้มานเขามามามาตุงปีหับตอนอยู่ดัสเซอ่ะแยวหางนี้จรืงนี้นะเชนนเดี๋ยวานะาามาถ่ายหางนะี่เป็นเจนน ดังในได้ขี่เฮอขึ้นเฮอก็กในเป็นตาเฮอรีไวขึ้นเฮอเนี่ยขึ้นเฮอกว่าดางในเอาก็อนลงกว่าแน,น่นองมันขี่เฮอติ๊กติ๊ก,กข้างข้างในได้พอามาเลยมาไทยนั่นนะจ้างให้ถือละลุงปีกดให้ในดังวันดังวันประโยชน์ดังเมืองดังวันดังวันกอ่อนแต่ทำในดังไหนบ่วพิ้งคข้าวในก่อนหนึ่งแค้นหางเดียวเหรอบุกคำมาเป็นเมียวหนึ่ง กางไนก็เหมือนฮันมุเจ,จ้านะหมอกงได้ขึ้นว่าไขกว่าม,มืงเตยก็คามรอยโหยบ้นก็เพี้ยวเมืงเตยกับเหนียวยาว